เดี๋ยวใหญ่นะ
แล้วคุยกัน
พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ ขอยัก ขอยักครับ
อ่ะ มามา น้องชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเห็นเขาบอกว่าราคามันแพง
ไม่รู้ราคาครับผมรู้แต่ต่อย
มัน แพงจริงๆเหรอเรารู้สึกว่ามันต้องแพงไปขนาดนั้นเห็นเขาบอกมีสิบหนึ่งสิบห้าหนึ่งเลย
ไม่รู้ครับ แต่ผมว่าอาวุธผมก็ ยังไม่ได้เร่งครับก็มาเร่ง
ยังไม่ได้เร่งเขาอาจจะมองว่าเราเร่งช้าหรือเปล่าเขาก็เลยแบบ
ไม่
โอ้โหไปแพงขนาดนั้น
ครับผม
นะครับ แล้วมั่นใจยกไหนมั่นใจอาวุธไหน
มันยกสี่ครับ
หมดสี่มั่นใจแล้วได้ลูกไหนครับ
ครับผม พอลูกล้มลูกเขาเดินเข้ามาเตะไม่เข้าบ้าง
น่าจะเป็นการวางเกมวางแผนเพราะเราชิงเดินก่อนในช่วงยกประมาณสาม
ประมาณนั้นครับ
อ่าเดินนิดหน่อยเตะขวาเข้าไปหลังจากนั้นพอเขาเดินนี่เขาสั้นกว่าแล้วมาเดินช้านะ
ครับผม ครับ
ถือว่าเข้าร่องแข้ง
ครับผม
นะครับ
ก็ชิงจังหวะกันครับครับผม
เพราะว่าชิงจังหวะกันแทบจะทุกยกเหมือนกันแหละนะครับมีเด่นเกรียงไกรมาเร่งเดินประมาณสักยกสี่
ครับผม ครับ
โอ้โหแล้วก็มาได้ล้มด้วยได้เหลี่ยมได้ทรงในช่วงต้นๆอีกถือว่ามั่นใจเลย
มั่นใจแล้วครับ
นะครับเป็นไงบ้างพิกัดน้ำหนักนี้มองใครไว้เป็นพิเศษไหม
ก็ยังครับเรายังพื้นๆอยู่ครับ
อ่าฮะเพราะจริงถ้าในสายช่องเจ็ดเราก็ถือว่าเป็นเป็นดาราหนึ่งคนเลยนะ
ประมาณนั้นครับ
อ่าแมกนั่ม บางกอกอะไหล่ยนต์อ่ะ
ชนะมากี่ไฟต์แล้วน้อง
ชนะมาสิบสามไฟต์แล้วมา
สิบสามไฟต์แล้ว
มาสะดุดไฟต์ที่แล้วครับ
อ่าก่อนหน้านี้ที่ว่าต่อยกับรุ่นพี่ไปหน่อยอ่า
แมกนัมเป็นไปได้เนี่ยถ้าได้ชิงนะอยากจะชิงแชมป์ที่ไหน
ก็อยากมีโอกาสครับเพราะว่า ร้อยยี่สิบหกเราน่าจะ ฝืนแล้วครับมัน
อืมอืมอืม
น่าจะยากไปแล้ว
อ๋อก็อย่าง
ต่ำสุดก็ได้ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบหกนี่ได้ไหม
ร้อยยี่สิบหกเป็นวันไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องขึ้นเวทไปอีกเนาะ
ครับผม
อืมอืมเอาเอาชนะมาแล้ว
ครับผม
รู้ไหมว่าไอ้ช่วง หมดยกสามเนี่ยเราเป็นรอง หลายหลายช่วงตัวนะ
ก็ได้ยินพี่เลี้ยงบอกครับ
ใช่ไหมตอนนั้นงงไหมว่าทำไมเป็นรอง
ครับผม ก็งงครับ
ประมาณยี่สิบหนึ่งยี่สิบห้าหนึ่ง
ฮะ
ก็เราก็ยังไม่ได้แพ้อะไรมา
แพงมาก เออ
อ๋อแต่ว่าตอนนั้นน่ะคิดยังไงตอนนั้น
ก็คิดว่ายกสี่ต้องเร่งให้ผ่าน
อืมอืมอืมก็ทำได้สำเร็จแล้วนะ เอาชัยชนะนี้ฝากใครบ้างฮะ
ก็ฝากทุกคนที่อยู่เบื้องหลังครับ
อ่าอ่ะบอกไว้เลยครับบอกไว้เลย
ผมก็ฝาก ขอบคุณเฮียขอบคุณเทรนเนอร์
อ่า
อาจารย์ศักดิ์อาจารย์ใหญ่ ปายะทุกคนครับที่อยู่เบื้องหลังครับขอบคุณครับ
อืมอายุเท่าไหร่น้อง
ยี่สิบสี่ครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
อุบลครับ
อ่ะฝากพี่น้องชาวอุบลหน่อย
ก็
เอาบอกเล่าเดี๋ยวบอกบอกเล่าเดี๋ยวบอก
บ่เฮ็ดให้พี่น้องอุบลผิดหวังครับครับผม ก็สิพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยครับฝากติดตาม
เอาละครับนี่ก็คือ
โอเคขอบคุณมากครับ
แมกนัม นะครับผมแล้วก็ยก
คือถามน้องน้องก็ไม่รู้อะราคามันก็ยังไม่มั่นใจว่าจะถึงยี่สิบอ่า นะครับ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าราคาจะไปไกลขนาดแต่ว่าในกลุ่มพักยกก็อย่างที่บอกเปิดกันจริงนะครับอันนี้ไม่ได้พักยกหรอกผมยิงอันนี้ไอเว็บนะครับสักยี่สิบหนึ่งได้นะครับตัวเว็บ
หนึ่งยี่ห้าหนึ่งเพราะว่าพี่ได้แล้ว
<laughs> โอ้น่าลองดิโอ้โห
ใช่ใช่
มันน่าลองอยู่แล้ว เพราะว่าดูในดูในเวทีมันก็ยังเอื่อยๆกันอยู่อะยังไม่ได้เร่งอะไรกันเท่าไหร่
ใช่ยังไม่ได้เร่งมากไปดูตัวแพ้ไหม
ปะ
ไปไปดูคนแพ้ อย่าพึ่งแป๊บนะ เลย
เอา
ครับ ก็ตามสภาพครับ ยกสี่เอาตัวไม่เอาตัวไม่รอด ล้ม
ใช้คำว่าวางเกมพลาดหรือเปล่าพี่หรือว่าเราเราเราเข้าไปแล้วมันทำไม่ได้
สี่ ไม่ไม่ไม่ใช่เรายกสี่แบบเราแบบไปกดดันตัวเอง
อืม
จังหวะแล้วพอจังหวะที่เราล้มพอเราล้มปุ๊บแล้ว มันเสียอาการพอเสียอาการแล้วทีนี้ไปกดดันตัวเองไง
คือเรื่องอาวุธตอนแรกยังชิงกันอยู่ดีๆเลยไปเสียลูกล้มเลยสามลูกติดด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ พอจังหวะที่พอล้มสามลูกติดก็ทีนี้ตัวเองเก่งแล้ว
อืม
เก่งแล้วไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าออก
ครับ
ก็เลย เก่งว่าเลยพลิกตรงนั้นอ่ะ
ก็เลยทำให้ต่อยยากไปเลย
แต่ว่าต่อยากเลย
ครับมีโอกาสแก้มือกันไหมครับคู่นี้
ได้
เพราะก็ถือว่ามวยพลิกกันเนาะ
ครับผม
ถ้าวันพักวันพักถึงนี่เอาไว้กาละครั้งหนึ่งรอบชิงน่าจะได้นะ
ก็ ก็วันไหน ก็ได้วันวันไหนก็แก้มือได้ไม่มีปัญหา
เพราะอยู่ที่การวางเกมวางแผนด้วยคู่นี้เนาะครับแล้วก็การชิงจังหวะของเด็กมัน
ก็ แล้วก็
จุด
ครับตามนั้นแหละที่พูด
อ่า
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้ก็วันนี้ก็งงกัน
ทั้งสองคนละ
ทั้งสองคนเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ใครมา
หนีไกลสวัสดีครับ
นะครับ
โอ้เสียดายไหมวันนี้
ก็นิดหน่อย
เขาบอกว่าเราไปพลาดยกสี่
ใช่ครับไปล้มเยอะไปหน่อย
ล้มเยอะแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่ามันก็เหลี่ยมก็ทรงอะเนาะ
ครับ
ก็บีบเกมไปเลยต้องต้องให้เป็นอย่างนั้นไปเลย
ใช่
ตามไปทีนี้เขายาวด้วยทีเนี้ย <laughs> ก็เข้าทางเขาอีก
ใช่
โอ้มีโอกาสแก้มือไหม
ก็แก้มือแน่นอนครับ
แก้มือแน่นอนเนาะน้ำหนักไหนดี
น้ำหนักนี้แหละ
นะครับโอเคฝาก เอฟ ซี แฟนคลับติดตามเราไฟต่อไปหน่อย
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ
เอาใหม่มีโอกาสอยากแก้มือนะครับขอบคุณมากครับ